สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของโรค MISC ในเด็กนะครับหรือ Multiple System Inflammatory Syndrome in Children นะครับซึ่งเป็นโรคที่เกิดหลังจากการติดโควิดในเด็กนะครับพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ สองถึงหก สัปดาห์นะมันจะมีการอักเสบทั่วร่างกายมาเลยเยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งแต่ก่อนเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็ไม่มีวิธีการรักษาที่ชัดเจนแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเราก็มียาที่ได้ผลดีเลยด้วยนะครับแล้วก็ช่วยช่วยมากเลยนะฮะในกรณีที่เด็กเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อ่าสำหรับโรคของ MISC หรือ Multiple System Inflammatory Syndrome เนี่ยครับในในเด็กเนี่ยนะครับมันก็เป็นโรคซึ่งเป็นต่อเนื่องมาจากตัวโควิดนะครับเช่นในเด็กเนี่ยเวลาติดโควิดไปแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าเออมันไม่ค่อยมีอาการรุนแรงอะไรเท่าไหร่บางคนก็ไม่มีอาการเลยด้วยซ้ำอาจจะมีคัดจมูกน้ำมูกไหลเจ็บคออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่พอผ่านไป สองถึงหก สัปดาห์หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเด็กเริ่มมีการอักเสบทั่วร่างกายเลยมีตาแดงมีผื่นขึ้นตามตัวนะครับเจ็บปากเจ็บคอท้องเสียความดันเลือดตกหัวใจวายกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับไตเริ่มทำงานไม่ได้นะก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลนอน ไอ ซี ยู นะฮะซึ่งน่ากลัวมากแล้วมันมีผลระยะยาวด้วยก็คือรักษากันไม่ได้จบในครั้งเดียวนะครับพอเด็กกลับบ้านไปก็ยังต้องมาติดตามต่อเนื่องไปหลายๆเดือนนะครับก็เลยเป็นที่น่ากังวลน่าห่วงมากๆนะครับ แล้ว เอ่อเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะครับแต่อย่างแรกที่ต้องบอกไว้ก่อนว่า คือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย Pfizer Moderna สามารถที่จะลดการเกิด MIS-C ได้เยอะมากนะครับลดการเกิด MIS-C ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับเราก็สามารถถ้าสมมติดันเป็น MIS-C ขึ้นมาจริงๆแล้วท่านได้ Pfizer Moderna ไปแล้วนะครับก็โอกาสในการที่จะเป็น MIS-C แบบหนักๆเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับน้อยลงแบบมากนะครับน้อยลงน้อยลงเยอะมากแล้วก็คือไม่มีเด็กคนไหนต้องลง ไอ ซี ยู เลยสักคนในกรณีที่เขาทดลองในในเด็กที่ได้ Pfizer ไปครบแล้วนะครับส่วนเด็กซึ่งเพิ่งหายจากพวกนี้ก็อาจจะต้องไปฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดในกรณีที่เด็กเป็นโควิดนะโควิดเสร็จปุ๊บถ้าฉีดได้ก็ไปฉีดเลยนะครับมันป้องกันได้นะ อ่ะทีนี้มาดูเลยว่า MIS-C มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเวลาที่เด็กเขาได้รับตัววัคซีนเข้าไปในร่างเอ่อได้รับตัวเชื้อโควิดเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะฮะ ร่างกายของเขาจะสามารถกำจัดเชื้อพวกนี้ออกไปจากทางเดินหายใจของเขาได้ในเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือไวรัสตัวนี้มันยังอยู่ในทางเดินอาหารของเด็กได้ นานหลายอาทิตย์เลยทีเดียวนะฮะและในทางเดินอาหารนะครับมันก็จะมีเซลล์เยื่อบุทางเดินอาหารนะครับสมมุติผมมีเซลล์อันนึงข้างข้างนี้นะครับเซลล์อีกอันหนึ่งข้างนี้ระหว่างเซลล์เนี่ยมันจะมีช่องว่างตัวหนึ่งนะฮะ ช่องว่างตัวนี้เนี่ยแหละนะฮะในกรณีที่มีโควิดเนี่ยมันอาจจะรั่วเพิ่มขึ้นทำให้เชื้อไวรัสซึ่งอยู่ในทางเดินอาหารของเด็กเนี่ยผ่านรูตัวนี้เข้าไปสู่กระแสเลือดแล้วก็เกิด MIS-C ตัวนี้ขึ้นมาหรือ MISC ขึ้นมานะครับ ระหว่างตัวนี้เนี่ยจะมี เขาเรียกว่าเป็น tight junction นะคือเราต้องทำให้ตัวนี้มันแน่นที่สุดก็คือ การเชื่อมระหว่างเซลล์สองเซลล์นะครับโดยมันจะมีโปรตีนตัวหนึ่งชื่อว่า zonulin นะครับ zonulin ตัวนี้เนี่ยทำให้มันรั่วเพิ่มขึ้นเราจะต้องไปต่อต้านมันนะฮะ ต่อต้านมันตัวนี้ก็คือเป็นยาที่ต้าน zonulin นะครับยาตัวนี้เนี่ยมีใช้กันอยู่แล้วในโรคของโรคที่ชื่อว่า celiac disease นะครับที่อเมริกาก็อาจจะรู้จักกันเยอะแยะเป็นโรคที่แพ้พวกสารกลูเตนในพวกขนมปังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับกินก็แล้วท้องเสียหรือบางคนอาจจะมีผื่นบางอย่างขึ้นมานะครับแต่เมืองไทยก็อาจจะไม่ได้รู้จักแพร่หลายอะไรเท่าไหร่นะครับก็ก็ต้องไปดูนะครับอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันเป็นยาที่มีใช้กันอยู่แล้วแล้วกันนะครับ อ่า ยาตัวนี้ชื่อ Larazotide นะครับ Larazotide เนี่ยมันจะไปจัดการกับตัว zonulin ตรงนี้ทำให้มัน zonulin ไม่ทำงานอ่ะแล้วมันก็จะ tight junction ตรงนี้แปะแนบกันแนบมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีในการทำงานของยาตัวนี้โดยยาตัวนี้จะกินทั้งหมดอ่ามันเป็นยากินนะครับสิบไมโครกรัมต่อกิโลทั้งหมดสี่ครั้งต่อวันเป็นเวลายี่สิบเอ็ดวันนะซึ่งกินนานนะครับแต่ว่าเขาเจอว่าเด็กกลุ่มที่เป็น MIS-C รุนแรงและให้กินตัวนี้นะครับสามารถที่จะเคลียร์ ตัว ไวรัสที่อยู่ในร่างกายในที่เข้าไปในกระแสเลือดเราได้นะใช้เวลาแค่วันเดียว นะ วันเดียวมันหายไปเลยแล้วก็อาการทางด้านระบบทางเดินอาหารเนี่ยหายไปเร็วมากนะครับหายไปเร็วมากเลยเมื่อเทียบกับคนที่ในเด็กที่เขาไม่ได้กินยาตัวนี้นะฮะแต่อันนี้ก็เป็นการรักษาเสริมเข้าไปนะครับไม่ใช่เป็นรักษาเดี่ยวๆนะครับในโรค MIS-C ปกติเราจะใช้ยากลุ่มที่เรียกว่าเป็น ไอ วี ไอ จี นะครับ Intravenous Immunoglobulin นั่นเองนะครับซึ่งผมเคยได้คุยไปแล้วในวิดีโอของ M ของ MIS-C อันก่อนนะครับก็ใช้ตัวเดิมแล้วก็มีการใช้สเตียรอยด์สองตัวนี้เพื่อลดการอักเสบในร่างกายของเด็กนะครับแต่เราใช้ตัวยาตัวนี้ Larazotide เสริมเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มันเร็วดีขึ้นนะครับคือยา Larazotide เนี่ยมันทำให้ไวรัสในในเลือดของเด็กเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วนะหายไปรวดเร็วการอักเสบดีขึ้นการการเจ็บป่วยทางทางเดินอาหารจะดีขึ้นเร็วนะครับแต่ว่าอาการอื่นๆจะไม่ได้หายไปเร็วขึ้นนะครับก็คือพวกไข้พวกผื่นอะไรนี้อาจจะยังอยู่นะฮะแต่อย่างน้อยมันทำให้ตรงนี้หายได้เร็วขึ้นก็เป็นความหมายความหมายที่ดีมากๆนะครับที่ที่เราใช้ยาตัวนี้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอันนึงซึ่งอยากจะออกมาบอกนะครับถึงความก้าวหน้านะครับในการใช้ยาตัวนี้ที่เมืองไทยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าท่านเจอเคสเด็กแล้วมียาตัวนี้ก็ควรจะใช้นะครับแต่ถ้าถ้าไม่มียาตัวนี้วิธีในการรักษา MIS-C หลักๆก็คือการให้ยา ไอ วี ไอ จี และการให้สเตียรอยด์ในการลดการอักเสบนะครับและในบางบางคนก็อาจจะมีการให้ยาแอสไพรินขนาดที่สูงหน่อยเพื่อลดการอักเสบของเส้นเลือดต่างๆนะครับเพราะว่าระยะยาวเราจะต้องตรวจติดตามในเด็ก MIS-C เนี่ยจะมีผลทางด้านทางเดินอาหารบางคนมีท้องเสียเรื้อรังได้บางคนมีปัญหาทางด้านระบบประสาทนะฮะ เรื้อรังได้นะครับเราก็ต้องมาตรวจติดตามกันบางคนมีภาวะหัวใจที่อักเสบเพิ่มขึ้นเราก็จะต้องตรวจติดตามกันนะครับตัวนี้มันไม่ใช่จบในการรักษาครั้งเดียวนะครับแล้วที่สำคัญที่ต้องเน้นย้ำตรงนี้ก็คือว่า มันป้องกันได้นะครับ ป้องกันไม่ให้มันเป็นดีกว่า มันเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นกับลูกหลานของท่าน ท่านก็จะต้องหนักใจไปมาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นโรคที่รักษาง่ายเลยนะครับ แล้วมีเด็กเสียชีวิตจากภาวะนี้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญคือรักษาหายแล้วเนี่ย เอ่อ ไม่ได้จบแค่ตรงนั้น มันมีผลระยะยาวต่อพัฒนาการต่ออะไรอีกต่อมีอะไรหลายอย่างมากที่ต้องไปตรวจติดตามนะครับ มันป้องกันด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนที่เรารู้ว่ามันได้ผลแน่ๆนะครับ หนึ่ง ป้องกันการเกิด MISC อันที่สอง ทำให้ถ้าสมมุติเป็น MISC ขึ้นมาจริงๆ อาการจะไม่หนักนะครับ ไม่หนักนะ ท่านสามารถที่จะฉีดวัคซีนให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีตั้งแต่ ห้า ขวบขึ้นไปก็สามารถไปฉีดวัคซีนในไฟเซอร์ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ป้องกันภาวะนี้นะฮะ ไม่ ไม่ให้มันมีปัญหาขึ้นมา เพราะถ้ามีกับใครขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โห ลำ- ลำบากเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะให้ป้องกันกันให้ดีนะฮะ ส่วนท่านไหนซึ่งเลือกที่จะไม่ฉีดวัคซีนให้ลูกก็เอาภาวะนี้ไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าโอกาสเกิดมันก็น้อยผมก็เข้าใจนะครับ แต่ถ้ามันเกิดกับลูกหลานใครก็ ก็อาจจะลำบากใจอยู่นะครับ ว่าทำ ทำยังไงนะครับ ทำไมเราถึงไม่ป้องกันมันตั้งแต่แรกนะครับ แล้วยาตัวนี้ผมคิดว่าที่เมืองไทยคงจะมีปัญหานะ ลาราโซไทเนี่ยเมืองไทยไม่ ไม่รู้มีหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าลองคิดดูแล้วกัน MISC เนี่ยถ้าเกิดเกิดกับเด็กของท่านแล้วก็ไปอยู่ในบริเวณซึ่งหมอเขาไม่รู้จักโรคนี้เท่าไหร่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลไม่มี ไอ วี ไอ จี นะครับ เป็นการรักษาหลักนะฮะ ไม่มี ไอ วี ไอ จี โรงพยาบาลต่างจังหวัดนี่หา ไอ วี ไอ จี ยากมาก ผมบอกไว้ก่อนเลย มันไม่ได้หากันได้ง่ายๆ ต้องเอามาจากโรงพยาบาลใหญ่แล้วต้องสั่ง แล้วมาเดี๋ยวนั้นก็ไม่ได้มาเดี๋ยวนั้น บางทีมันแพงนะ บางทีเป็น เป็นหมื่นเป็นแสนบาท ยาตัวเนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าป้องกันได้ด้วยวัคซีนที่แบบราคาถูก ทำไปดีกว่านะครับ ทำไปดีกว่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าสมมติเป็นขึ้นมาท่านจะต้องไปวิ่งเต้นหาโรงพยาบาลใหญ่ๆ เกิดหมอไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็เด็กอยู่ๆเสียชีวิตขึ้นมาอย่างเงี้ย ท่านไม่รู้ว่าเด็กเป็นอะไร โอ้โห ยิ่ง ยิ่งน่าเศร้าใหญ่เลยนะครับ เราก็ต้องจัดการกับภาวะนี้ให้ ให้ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ